ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิต้าบลอนเช่ค่ะ
Hi คิตตี้นะคะ
ครับ สวัสดีครับโกโก้ครับหนึ่งในเพจอ่าแอดมิน Mariah Carey Thailand หรือมิมี่ไทยแลนด์แฟนคลับครับ ก็จริงๆน่าจะแบบเราก็ยุค เก้าสิบ เนาะก็โตมากับอ่าแบบช่อง เจ็ด นะครับ แล้วก็วิทยุนะครับก็เปิดแต่เพลงมารายแล้วก็เพลงสากลไมเคิลแจ็คสันอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็ซึมซับมาจากณตอนนั้นนะครับ แล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี้ยก็คือมารายก็เป็นแบบเหมือน soundtrack of my life อะครับ อยู่ในช่วงชีวิตของเราทุกทุกช่วงทุกวัยตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับแล้วก็ก็คือเพลงของมารายเนี่ยช่วยแบบกล่อมเกลา ชีวิตของเรากล่อมเกลาจิตใจของเราไม่ว่าจะทุกข์จะสุขนะครับ ก็คือแบบเป็นแบบเป็นคนที่คอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เรานะครับ แล้วก็ทำให้เราแบบ ยังรักกันมานานเหนียวแน่นจนถึงแบบทุกวันนี้
สำหรับคิตตี้นะคะ คิตตี้ก็คือเติบโตมากับแบบยุค เก้าสิบ เหมือนกัน แล้วก็เติบโตมาพร้อมกับมารายเลยค่ะจำได้เลยว่าตอนมารายแบบออกอัลบั้มแรกอ่ะคิตตี้เหมือนอยู่ประมาณแบบ ประถมแบบ ประมาณประถมห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบตอนนั้นเราก็แบบพี่สาวเราก็ฟังเพลงสากลเพลงมารายเนี่ยค่ะ แล้วตอนพี่สาวไม่อยู่เนาะเราก็แอบไปขโมยแบบว่าคาสเซ็ตของพี่สาวมา แล้วก็บอกอุ๊ยศิลปินหญิงคนนี้แบบทำไมเราเคยเห็นพี่สาวเปิดเพลงแบบร้องเพลงแบบเพราะมาก เขาจะใช้คีย์แบบต่ำสุดยันแบบ high note สูงสุดอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ๊ยพี่สาวไม่อยู่แอบไปเอามาดีกว่า แล้วก็เปิดฟังของเราเต้นของเรา lip sync ของเราอะไรเงี้ยเปิด หน้าปกอัลบั้มดูอะไรเงี้ยแกะตอนนั้นภาษาอังกฤษก็ยังไม่ได้เก่งนะคะ ก็แกะเป็นเวอร์ชันคาราโอเกะเขียนเป็นเวอร์ชันคาราโอเกะเลยแล้วก็เนี่ยแหละก็เติบแล้วโตแล้วก็ศึกษาแปลเพลงฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ตั้งแต่ปีแรกอัลบั้มแรกของมารายก็เติบแล้วโตมาแล้วก็ Mariah Carey ก็เหมือนเป็นพี่สาวอีกคนนึงก็เลี้ยงดูมาจนแบบ สามสิบห้า ปีในอาชีพของมารายเนี่ยก็จนถึงวันนี้เลยอะค่ะ
สำหรับชิต้านะคะชิต้าเพิ่งรู้จักแม่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ล่าสุดก็นานแล้วนะตอนนี้ แต่ว่ารู้จักแม่จากคลิป YouTube แบบนักร้องอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบพอดูๆแล้วอุ๊ยผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงเพราะจังแบบเสียงสูงหวีดอะไรเป็นแบบว่าเลิศเลยล่ะ แล้วหนูรู้สึกว่า เริ่มตามเริ่มชอบว่ารู้สึกว่ามันมากกว่าแค่เสียงแม่คือ personality แม่จริตเจริญต่างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า unique มากๆสำหรับ Mariah Carey คนเนี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าคนเนี้ยคือต้องเป็นคนที่หนูต้องติดตามตลอดแล้วก็รักมากชอบมากค่ะ
ก็น่าจะเป็นเพลงอ่า Can't Take That Away ที่มันจะมีช่องท่อนเปิดขึ้นมาเลย They can say anything they want to say try to bring me down นะครับก็คือใครจะพูดอะไรก็ได้แหละ พูดถึงฉันไม่ดีไม่ดียังไงก็ตาม
ใช่
แต่ว่ามันก็ทำร้ายเราไม่ได้ตราบใดที่เราไม่ได้นำเรื่องพวกนี้มาใส่ใจ
อืม
คนที่พูดกลับมาเรามาอย่างนี้ก็เราก็ไม่รู้จักอยู่แล้วว่าเป็นใคร จะพูดในทางไม่ดีทางเสียหาย แต่ว่าตราบใดที่เราไม่ได้เอาคำพูดเหล่านั้นมาบั่นทอนจิตใจเรา มันก็ทำร้ายเราไม่ได้ ก็จะเป็นแบบ
ใช่
วรรคทองของเพลงนี้ที่ทำให้ Lambily ทุกคนเนี่ยตราตรึงใจอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ใช่
สำหรับคิตตี้อ่ะตอนเนี้ยนอกจากเพลง Can't Take That Away From Me แล้วคิตตี้นึกถึงเพลงอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง Through the Rain คือมันเป็นเพลงที่อัลบั้มเพลงแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกหลังจากที่ มารายออกอัลบั้ม Glitter เป็นซาวด์แทร็กภาพยนตร์แล้วแล้วช่วงนั้นเป็นช่วง nine one one แล้วอเมริกาก็แบบกำลังแบบแบบโศกเศร้าอะไรเงี้ยค่ะหนังเรื่อง Glitter เนี่ยก็ก็เลยจะเป็นหนังที่คนอาจจะยังแบบไม่ค่อยให้ความสนใจมากนักเพราะต้องไปสนใจกับข่าวสาร
ใช่ ใช่
และความที่มารายเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบประสบความสำเร็จมาตลอดเลยพอมาอัลบั้มนี้ซึ่งมันเป็นอัลบั้มซาวด์แทร็กเพลงอ่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นอัลบั้มที่ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับคนทั่วไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยยอดขายดีมากๆเลยนะคะแล้วก็แฟนคลับทุกคนในอัลบั้มนี้เพลงเพลงก็คือชอบมากเพลงทุกคนก็ชอบมากแต่ในตลาด
แฟนคลับชอบ ชอบ
mass เนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วนักข่าวหลายๆสำนักนู่นนี่นั่นตอนนั้นก็เป็นกระแสเลยแล้วก็บอกมารายว่ามารายแบบ you แบบ break down แล้ว you แบบ you ไม่ใช่แบบไม่ใช่มารายคนที่แบบอันนั้นแล้วทั้งนั้นที่จริงๆมารายเองก็ยังรู้สึกว่าจริงๆตัวเองแบบทำทุกอย่างมาดีมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม อืม
จนมารายก็สะสมแล้วก็ทำอัลบั้มเพลงชื่ออัลบั้ม Charm Bracelet ซึ่งซิงเกิลแรกที่มารายปล่อยก็คือชื่อซิงเกิลว่า Through the Rain
Through the Rain
แล้วมารายก็มันจะมีท่อนฮุกเนาะที่มารายก็ร้อง I can make it through the rain แค่เนี้ ย
I can stand up once again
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 on my own
oh
and I know
no
that I'm strong enough to mend
strong enough to make เนี่ยมันคือมารายแต่งขึ้นมาฉันจะต้องก้าวข้ามผ่านสายฝนนี้
อืม
อืม
ไปให้ได้แค่ท่อนเนี่ยท่อนฮุกแค่แบบเปิดประโยคมาแค่ท่อนเดียวอ่ะโอ้โหทัชใจแบบทุกคนแล้วเหมือนแบบทุกคนก็คือบอกว่าเนี่ยมันคือบทเพลงที่โก้บอกว่ายังไงนะเพลงมันคือ
เอ่อ uplift เราช่วยยกระดับจิตใจให้เราเข้มแข็งขึ้น แล้วก็เป็น message ที่ทำให้เรารู้สึก strong empower เราตัวเราเอง
อืม
แล้วก็ทำให้อ่ารู้สึกว่าเราสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ตราบใดที่เรายังมีความเชื่ออยู่ว่าเราสามารถอ่าก้าวข้ามผ่านมันไปได้
แล้วมันจะมีอ่ะมันจะมี
ใช่
key มันจะมี keyword หนึ่งที่ที่ที่มารายพูดแล้วก็เหมือนให้กำลังใจกับแฟนคลับแล้วก็ให้กำลังใจกับตัวเองตลอดเนี่ยเหมือนกับที่ที่โก้บอกว่าแฟนคลับชอบเดินมาบอกมารายว่าอันนี้เดี๋ยวให้โก้พูด
ก็คือเวลาที่ มารายเจอแฟนคลับเนี่ยตามสถานที่ต่างๆเนี่ย
มาแฟนคลับจะแฟนคลับจะเดินมาบอกมาราย
จะมีแฟนคลับก็จะมีคนเข้ามาบอกว่าเนี่ย
ว่า
your music save my life เพราะว่าเพลงของคุณเนี่ยช่วยชีวิตฉันไว้จากอุปสรรคต่างๆ
อืม
จากช่วงเวลาต่างๆที่ยากลำบาก
ใช่
ซึ่งมารายแบบประทับใจมาก เพราะเขาบอกว่าอ่า you ก็ save my เหมือนกัน เพราะว่า you ก็ให้กำลังใจฉันมาทำให้ฉันอะรู้สึกว่าฉันอะจะทุ่มเทกับผลงานของฉันต่อไป แล้วก็มอบของขวัญที่เป็นเพลงต่างๆ ผลงานต่างๆ กราฟิก artwork merch หรือว่าใดๆก็ตามที่เป็นผลงานของมารายอะต่อเนื่องต่อไป แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราอะ เหมือนมีอะไรที่ฮิวใจเราตลอดเวลา ให้เราแบบตื่นเต้นที่จะรอมารายเนี่ยเสนอผลงานอะไรมาเสิร์ฟเรา
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยแหละเนาะก็เลยทำให้เราแบบเหมือนฮิวใจซึ่งกันและกัน
ใช่ๆ ด้วย
มารายฮิวใจเรา
เราก็ heal ใจ Mariah
เราเองเราก็เป็นแฟนคลับที่ไปช่วยให้ศิลปิน ช่วยให้มารายฮิวใจมีกำลังใจ่ที่จะทำผลงานดีๆ
ใช
ต่อเนื่องต่อไป ซึ่งอันเนี้ยก็เลยแบบเออมันก็เป็นอะไรที่
ใช่
touch ใจแฟนคลับมารายหลาย ๆ คนทุก
ใช่ค่ะ
ๆคน
ใช่ อีก อีก หนึ่ง เพลงที่ต่อจากอัลบัม Charm Bracelet เนาะ ที่ถามว่าเพลงที่ชอบ เนื้อที่ชอบก็จะเป็นอัลบัม The Emancipation of Mimi ก็คือเพลงที่ทุกคนต้องรู้จักเลยคือเพลง We Belong Together คือท่อนว่า When you left I lost a part of me and it's still so hard to believe come back baby please 'cause we belong together คือเป็นท่อนที่ รู้สึกมันสวยมาก มันแบบว่าอ้อนวอน แล้วคือเวลาอกหักถ้าฟังเนี่ยน้ำตาซึม คือแค่เขียนท่อนรู้สึกว่ามันอินมากว่า คือคุณแบบไปอะ คุณกลับ คือคุณไปแต่ฉันแบบฉันเสียตัวตนของฉันไป อะไรอย่างเงี้ย อืม กลับมาเถอะ เพราะเราคู่กัน อะไรอย่างงั้น คือชีแบบว่า อ้อนวอนหาผู้ชาย เป็นอย่างงั้น ใช
ซึ่งใช่
่
ซึ่งเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ทำให้มาราย comeback กลับมาอย่างสง่างามเพราะว่ามันทำให้เป็นเพลงมารายที่ติดอันดับชาร์ตบิลบอร์ด
ใช่เรียกว่า comeback มาก ๆ
แล้วนอกจากนี้ก็คือ
ติดติดเป็นกี่สัปดาห์
สิบสี่ สัปดาห์
สิบสี่
นานมาก
แล้วนอกจากนี้
สัปดาห์
Billboard ก็ยังยกย่องให้เป็นแบบ Song of the Decade ก็คือเพลงแห่งทศวรรษ
โอ้ใช่ๆทศวรรษเลย
ซึ่งเป็นเพลงที่สอง ต่อจาก One Sweet Day ในยุค เก้าสิบ เท่ากับว่า มารายมี สอง เพลงที่เป็น Song of the Decade
อืม
ซึ่งก็ยังไม่มีใครทำได้
ซึ่งเพลงนี้แหละ
ใช่
ก็จะเป็นเพลงที่แฟนคลับมารายทุกๆคน ในคอนเสิร์ตเนี้ย ในคอนเสิร์ต Mariah Carey The Celebration of Mimi Live in Bangkok เนี่ย
ชกับ Mimi
เพลงเนี้ยทุกคนจะต้องรอฟังเพลง We Belong Together เพ่ลงนี้มาก
ใช ไม่ว่าจะเป็นแค่แฟนคลับ ทุกคนที่ไปดูอะก็จะรู้จักเพลงนี้
ๆใช่ทุกคนในคอนเสิร์ตนี้
เพื่อไปฟังเพลงนี้ใช่ๆใช่ค่ะ
ใช่อยากจะไปร่วมร้องด้วยกัน เพราะเพลงนี้มันคือเป็นเพลงที่ไฮไลท์ของตัวคอนเสิร์ตครั้งนี้เลย
ใช่เลย
เพราะมันคืออยู่ใน มันคืออยู่ในอัลบั้มนี้เลย
แน่นอน
ใช่ มันคือในคอนเสิร์ตนี้เลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
คือแบบตอนแรกเนี่ยก็ต้องรู้สึกแบบ Oh my god แบบคือแบบเออ dream come true จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกแฟนคลับทุกคนอ่ะก็พูดกันก่อนเลยว่า โอ้โห ก่อนอื่นเลยเราต้องแบบขอบคุณแบบผู้จัด
ใช่ผู้จัด
ขอบคุณแบบสปอนเซอร์
ใช
สปอนเซอร์ห่ลัก สปอนเซอร์รอง สปอนเซอร์ทุกคนที่แบบ
ทุกคนเลย
ที่แบบช่วยให้แบบ
โดยเฉพาะ เบนซ์ธนบุรี
เออ โดยเฉพาะเบนซ์ธนบุร
เพชรบุรีด้วย
ี
ใช่ค่ะ
ธนบุรีพาณิชย์
ใช่ คือเหมือนแบบ ที่ทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เกิดขึ้นน่ะ อย่าว่าแต่อย่างนี้เลยเออผู้จัดอ่ะเขาต้องไปดีลมา
ใช
สปอ่ นเซอร์ที่เล็งเห็นว่าเออมารายน่าจะทำศักยภาพ น่าจะมีศักยภาพพอที่จะทำให้เหมือนแบบคอนเสิร์ตครั้งนี้ หรือว่ากลุ่มเป้าหมาย หรือว่าสปอนเซอร์ที่สนับสนุนน่ะ ประสบความสำเร็จได้ซึ่งกันและกันน่ะทั้งตัวมารายเองทั้งตัวสปอนเซอร์ทั้งตัวการจัดงาน อันนี้คือแฟนคลับทุกคนก็พูดว่าเออแบบ ต้องขอบคุณผู้จัดขอบคุณสปอนเซอร์มากๆใช่อันเนี้ย
ขอบคุณมาก ๆ เพราะว่าลุ้นมากว่าจะมาไหม แต่ก็ มา ผู้จัด ผู้จัดทำให้มาจนได้ ต้องแบบว่าขอบคุณมาก
ใช่
ๆจริงๆใช
อันเนี้ย อันเนี้ยคือแฟนคลับทุกคนพูดอย่างนี้จริง ๆว่าเออ
่
อื่นใดคือต้องขอบคุณผู้จัดแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์มาก
ขอบคุณมาก ๆเลย
ๆ ก่อน แล้วก็อย่างที่บอกความรู้สึกเนาะก็ต้องแบบอย่างที่บอกคือ ยี่สิบ ปีอะจะได้เฉลิมฉลองอัลบั้มนี้แล้วเป็นอัลบั้มที่แบบมาราย comeback อย่างสวยงามอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกคือช่วงที่ผ่านมาเราก็โควิดเนาะ
ใช
พอเปิดโควิด่กันมาก็ยังแบบดีบ้างไม่ดีบ้างยังแบบนู่นนี่นั่นศิลปินต่างประเทศเองก็ยังแบบ on tour บ้างยังไม่ได้ทัวร์บางคนทัวร์แต่ใน
มาบ้างไม่มาบ้างใช่
เออบางคนทัวร์แต่ในประเทศตัวเองแต่อันเนี้ยครั้งเนี้ยมันคือเป็นการ
ทั่วถึงใน ใช่
World Tour ของมารายหลังจากที่เปิดโควิดมา มันก็เลยทำให้แบบแฟนๆทุกคนรู้สึกเหมือนแบบโหยหา
ช โหยหามาก
รู้สึกแบบ
ๆ ใช่
อยากจะโอบกอด รู้สึกอยากจะแบบมอบความรัก อยากจะแสดงความรักให้กับแบบศิลปินที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออ่เหมือนแบบเขาก็คือแบบเออ welcome มาหาเราถึงที่นี่แล้วอะเอ่อ
ใช
Live in Bangkok อะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้นอกเหนือจากแฟนคลับเมืองไทยอะเอาจริงๆแฟนคลับแบบ Lambily อีกแบบ
หลายประเทศทั่วโลกเขาก็มาด
ทั่วโลกอ่ะเออประเทศูใกล้เคียงก็อยากจะมาดู หรือแม้กระทั่งวันเนี้ยที่แบบเรามีงาน press conference มีงานวันแถลงข่าวเนี่ย เอาจริงๆคือแฟนคลับทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบในประเทศใกล้เคียงหรือในประเทศไทย คือแฟนคลับทั่วโลกรู้สึกแบบชื่นชม รู้สึกแบบซาบซึ้งกับงาน press con ที่ผู้จัดหรือที่สปอนเซอร์งานจัดงาน press con ครั้งนี้มากๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้
เพราะว่าประเทศอื่นๆน่ะ เอาจริงๆประเทศอื่นเขาไม่ได้มี press con แบบนี้ไม่ได้มีงานแถลงข่าวแบบนี้
ไม่มีค่ะไม่มีเลยใช่
เขาเปิดคอนเสิร์ตเขาก็ตั๋วขายตั๋วเขาก็อะไรแล้วก็ไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตเลย แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนการแบบ warm up เนาะเหมือนเป็นการแบบ
ใช่
เหมือนเป็นการแบบเรียกพลังแฟนคลับทุกคนให้มา
ว่าแม่จะมาแล้วนะใช
แล้วเดี๋ยวจะมีงานเปิดขายบัต่รนะนู่นนี่เรียกแบบให้ทุกคนมาจอยกันมาเจอกันน่ะ
ใช
แล้วคือบรรยากาศโดยรวมของงานวันนี้ทั้งหมดอ่ะมันคือแฟนคลับเพจแฟนคลับของพวกเรา
่
Mariah Carey Thailand ไอ จี Mariah Carey Thailand Mariah Carey Thailand ทุกคนที่มีเพจมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีไทยแฟนทุกคนคือลงลงภาพกันไป feedback ทุกคน feedback กลับมาว่าเฮ้ย เมืองไทยอ่ะ
จัดเวอร์มาก
you แบบ you แบบให้เกียรติมารายมากๆ you แบบ
ใช่ค่ะ
you welcome มารายมากๆ you ให้เกียรติมารายมากๆ จัดงานแถลงข่าวได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย่เอออันเนี้ยคือ
ใช
feedback จากที่เหมือนแบบ แค่ไม่กี่แบบ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมาที่เราลงรูปกันไป
ใช่ๆลงรูปไป
ทุกคนคือโอเคเรามีแบบ เรามีแบบเขาเรียกอะไร intro เรามีแบบว่า pre ไปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีแถลงข่าวทุกคนก็รอ แต่พอภาพออกไปทุกคนแบบก็คอมเมนต์กันมาว่าแบบ เฮ้ยมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวันนี้งานแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มาเองยังอึ้งเลยว่า
อืม
งานสวยแบบสะใจมาก เป็น Mariah มาก ๆใช่
ใช่
ถ้า Mariah เห็นก็คงแบบ
ธีมสีแสงเสริมคือแบบเออ
คงชอบอืม
เราเนี่ยแฟนคลับ real fan อะมาทุกคือ real fan ยังแบบ ขอบคุณผู้จัด
ขอบคุณมาก ๆ เลยใช่
ขอบคุณ organ ขอบคุณ organize ขอบคุณแบบคนครีเอทีฟที่แบบครีเอทีฟรันเวย์มีมี่ครีเอทีฟ
ทุกฝ่ายเลยเนาะ
ไฟครีเอทีฟแบบ
อืม
บูธถ่ายรูปที่เป็นรูปผีเสื้อ butterfly
Standee ต่างๆ
ทุกคน
standee ต่างๆอะไรเงี้ย
backdrop
เฮ้ยมันคือแบบ
ขอบคุณ
มันคือทำแบบทำแบบว่าเหมือน for แบบจริง ๆ ที่เป็นแฟนรู้รู้ใน เรื่องของมารายจริง
Press con จริง ๆใช่ใช่ใช่ค่ะ
ๆอ่ะเออ แล้วแบบแฟนคลับมาหรืออะไรหรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกว่าภาพที่มันออกไปทั่วโลกอ่ะที่แฟนคลับทั่วโลกเขารอดูแบบ Mariah Carey Thailand อยู่อ่ะ ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออมัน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 ซับมันปลาบปลื้มเลยอ่ะทุกคนก็รู้สึกเหมือนแบบอิ่มเอมว่าแบบเยี่ยมจริง
ใช่
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะฝาก message ไปว่า I love ya enjoy ya appreciate ya ฉันก็รักเธอ ชื่นชมในตัวคุณ แล้วก็ปลาบปลื้มในตัวคุณเหมือนเดิมนะครับ แลม for life
ถ้าถ้า message นี้สื่อสารถึงมารายนะคะ ก็จะบอกมารายว่า พี่สาวคะแบบ you inspiration me แบบ so much แบบ I love you very much very much very much แบบ I love you I love you
สำหรับหนูคือ จะบอกว่าขอบคุณแม่ทุกเรื่องเลย คือถ้าบอก ขอบอกเลยว่าถ้าไม่มี Mariah ไม่มีชีต้าเลย ขอพูดเลยว่าแม่ ส เป็นคน เรียกว่าผู้สร้างเลยดีกว่า ในทุก ๆ เรื่องในการ inspire ชีวิต ในการ inspire
หน้าที่การงานความชอบ
ในที่การงานองค์ต่าง ๆ ทุกเรื่องทั้งเสียงเพลง ทั้ง heal ใจเรามาก ๆ ในแบบเรื่องราวต่าง ๆ หนูรู้สึกว่าขอบคุณแม่มาก แล้วก็รักแม่มาก ๆ เลยค่ะ